คุณหนุ่ยถามว่าถ้าสัตว์เลี้ยงของเราเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุเราไปทำบุญให้เขาด้วยการซื้อผ้าขาวไปทำบังสุกุลให้น้องจะได้รับไหมคะ คือไอ้เรื่องบอกว่าตายไปแล้วเราทำบุญตามไปไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์อะไรเงี้ยนะครับ จะได้บุญไหมเนี่ยตอบยากมากเลยเพราะว่าในพระไตรปิฎกท่านบอกเพียงแค่ว่า คือถ้าตายไปแล้วเนี่ยสิ่งมีชีวิตที่รับบุญได้เนี่ยมันมีเฉพาะเปรตบางจำพวกนะครับ เปรตบางจำพวกเช่นสมมุติว่า น้องสัตว์เลี้ยงของคุณหนุ่ยนาเนี่ยนะครับ ไปเกิดเป็นเทวดา ท่านไม่ได้รับนะยกเว้นท่านจะรับรู้แล้วก็อนุโมทนาเอาอันนี้ท่านถึงจะได้จากการอนุโมทนา เทวดาได้บุญจากการอนุโมทนาไม่ใช่ได้บุญจากการที่เราส่งให้นะครับ สองคือถ้าเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานอีกนะชาตินี้เป็นหมาชาติหน้าเป็นหมาอีกก็รับไม่ได้เพราะว่าเขารับรู้ตรงนั้นไม่ได้นะครับ สามคือถ้าเกิดไปเป็นคนก็ไม่ได้เหมือนกันนะมนุษย์เนี่ยต้องใช้วิธีอนุโมทนาบุญเอาเหมือนกันนะเห็นไหมเขาถึงบอกว่าเวลาทำบุญมาแล้วเขาถึงใช้คำว่ามาเอาบุญมาฝากนะบอกคำว่าบอกบุญในทางหนึ่งก็คือบอกให้รู้ว่าเราทำบุญอะไรและให้เขาอนุโมทนาเอาเนี่ยมนุษย์ถึงจะรับบุญจากการอนุโมทนาอีกทีหนึ่งเหมือนเทวดาเลยนะ ส่วนที่เป็นเปรตนะครับบางจำพวกที่รับได้ก็คือ พวกที่ยังไม่ได้ไปเกิดเป็นเนี่ยเดรัจฉานอสุรกายไม่ได้เกิดเป็นสัตว์นรกไม่ได้เกิดเป็นมนุษย์ไม่ได้เกิดเป็นเทวดา นะพวกเปรตที่ยังวนๆเวียนๆอยู่อย่างเงี้ยถึงจะได้รับนะครับพวกนี้มีสิทธิ์ได้รับอยู่ แต่ถามว่าในเมื่อเราไม่รู้แล้วเราต้องทำยังไงเราก็ต้องทำอยู่ดีแหละครับเราทำไปเถอะเพราะเราไม่รู้ไงนะ ในเมื่อเราไม่รู้เราก็ทำไว้ก็ปลอดภัยดีกว่าเราไม่ได้ทำจริงไหมครับถ้าเกิดว่าเขาอยู่ในภพที่เขาจำเป็น เขาสามารถรับได้ เขาก็จะได้ประโยชน์แล้วต่อให้เขาไม่ได้รับนะการทำบุญทุกครั้งนะ จะ ทำบุญด้วยอะไรก็ตามแต่นะทุกอย่างเนี่ย มันมีบุญสำเร็จขึ้นมาเนี่ยคนที่ทำเขาก็ได้กับตัวเขาเองอยู่แล้วเราก็ได้บุญที่เราทำอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกังวลเลยนะครับ มันไม่มีอะไรสูญเปล่านะ